คนใช้แอร์เคลื่อนที่พูดกันเป็นเสียงเดียวกันครับว่ากินไฟเยอะมาก แล้วจะใช้แอร์เคลื่อนที่ยังไงให้ประหยัดค่าไฟ อย่างแรกคือแอร์เคลื่อนที่ไม่สามารถทำให้ห้องใหญ่ๆเย็นได้ แต่ถ้าห้องเล็กๆแบบนี้โอเคครับ แล้วเวลาเย็นเนี่ยไม่ได้เย็นทั้งห้องนะ มันจะเย็นเฉพาะจุดที่แอร์จ่อเท่านั้น แอร์เคลื่อนที่ 9,000 BTU จะกินไฟอยู่ที่ 1,200 วัตต์ครับ ถ้าเทียบกันก็พวกแอร์บ้านแบบรุ่นเก่าๆเลยนะ แต่แอร์เดี๋ยวนี้มันประหยัดไฟมากขึ้น โดยเฉพาะอินเวอร์เตอร์ กินไฟสตาร์ทนะอยู่ที่ประมาณ 700 กว่าวัตต์ แล้วพอทำงานเนี่ยก็เหลือแค่ 300 วัตต์ ดังนั้นนะแอร์แขวนอินเวอร์เตอร์ก็เลยประหยัดไฟเยอะกว่า ทีนี้บ้านบางหลังติดแอร์ไม่ได้หรือไม่สะดวกติดแอร์ก็ต้องใช้แอร์เคลื่อนที่แบบนี้ครับ แล้วจะใช้ยังไงให้ประหยัดไฟหลายคนไม่รู้ แอร์เคลื่อนที่ทุกตัวจะมาพร้อมรีโมทที่สามารถตัดความเย็นได้ อย่างสมมุติผมเปิดแอร์ 26 องศา และผมเอารีโมทเนี่ยมาวางข้างหลังตรงนี้ เซ็นเซอร์ของแอร์มันก็จะจับที่รีโมทนะ ถ้ารีโมทไม่เย็น 26 องศา แอร์มันก็จะไม่ตัดการทำงาน ทีนี้คอมเพรสเซอร์มันก็จะทำงานตลอดเวลาทำให้กินไฟ 1,200 วัตต์ทั้งคืน วิธีการคือนั่งตรงไหนให้เอารีโมทแอร์เนี่ยวางไว้ตรงนั้น หรือจะเอารีโมทเนี่ยแปะไว้กับตัวเลยก็ได้ ทีเนี้ยพอแอร์ทำความเย็นได้ตามอุณหภูมิที่กำหนดไว้เนี่ยแอร์มันถึงจะตัดครับ ดังนั้นแอร์เคลื่อนที่เนี่ยมันไม่ได้ประหยัดไฟหรอกมันกินไฟมาก แต่มันสะดวกมันประหยัดค่าติดตั้ง มันประหยัดค่าล้างแอร์และถ้าไม่เปิดแอร์บ่อย ติดตั้งแอร์ไม่ได้ ต้องเคลื่อนย้ายแอร์ไปหลาย ๆ ที่แอร์เคลื่อนที่มันจะเป็นคำตอบของคุณครับ แอร์เคลื่อนที่ก็มีหลายยี่ห้อนะครับ เดี๋ยวผมเลือกตัวที่คุณภาพดีๆ แล้วก็โปรโมชั่นเยอะๆ ใส่ตะกร้าไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ลองไปเลือกกันเองดูเลย